สวัสดีครับ วันนี้ร้าน บี บี แอนด์ Camping ก็มีปืนสั้น blank gun มาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นครับผม กระบอกนี้เป็นงานของ SUR นะครับ ชื่อรุ่น เอ็ม เก้า นะฮะ นี่ตัวกล่องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เปิดกล่องออกมาดูก็จะเจอกับ คู่มือนะฮะคู่มือตรงรุ่นนะครับ เอ็ม เก้า นี่นะฮะ ในคู่มือก็มีวิธีใช้งานถอดประกอบ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะฮะ แล้วก็ตัวปืน นะฮะ ที่ร้านได้ มาก็มีแม็กเดียวนะครับ ตัวนี้นะ มีแมกกาซีนเดียวราคาก็ ย่อมเยาไม่แพง ห้าพันเก้าร้อย นะฮะ มาดูที่ตัวปืนกัน ตัวปืนฝั่งซ้ายก็ ภาพรวมนะครับ โครงเป็นพลาสติก เอ บี เอส หรือโพลิเมอร์นะฮะ ประมาณนี้ฝั่งซ้ายก็ สไลด์ก็เป็นโลหะนะฮะโลหะผสมเนาะ ตัวปืนฝั่งซ้ายก็มี checker ด้านหน้านะครับ checker ไว้ขึ้นลำนี่จับตรงนี้ก็ไม่ลื่นนะฮะ ทั้งด้านด้านหน้าและด้านหลังนะครับ checker นี่อันนี้คือคัน ค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์นะครับเวลากระสุนหมดลิ้นแมกกาซีนตัวนี้จะมาดันคันค้างนี้ให้ยกขึ้น ให้สไลด์ค้างนะครับเพื่อบอกว่ากระสุนเราหมดแล้วนั่นเองนะฮะ ปลดล็อกสไลด์ด้วยการกดลงไปอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็คือคัน ถอดปืนนะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีนจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือ safe นะฮะสีแดงก็คือกดลงมาอย่างนี้เป็นการเข้า safe นี่นะครับเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับไกวืดเนาะ ถ้าปลดขึ้นก็เหนี่ยวไก ได้ลักษณะนี้เลยนะครับ สวยนะครับ ตรงท้ายแม็กตรงตรงโครงปืนตรงนี้มีห่วงสำหรับร้อยสายกันตกด้วยนะฮะ มีติฝั่งซ้ายก็เรียบๆไม่ไม่มีอะไรนะครับ ตัวศูนย์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับศูนย์ blank gun เนาะนกสับเจาะโปร่งนะฮะนี่ สวยมากนะครับ ฝั่งขวา ก็มี checker ด้านหน้าเหมือนกันทั้งหน้าข้างหลังนะครับ ปุ่มสีแดงก็เป็นการเข้า safe เหมือนกันนะครับ มีบอกยี่ห้อนะครับ SUR เอ็ม เก้า นะครับ เก้า มม พี เอ เค ขนาดกระสุนนะฮะ แล้วก็ serial number serial number แต่ละกระบอกจะไม่เหมือนกันนะไม่ซ้ำกันครับ ด้ามมีร่องนิ้วตรงนี้ด้วยนะครับก็ ถือว่าจับถนัดแล้วก็สวยดีนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับจุกตัวนี้คือจุกตัวปรับแรงดันนะครับอย่าไปไขออกนะครับ ถ้าเอาออกปืนจะไม่สลัดปลอกนะครับผม นี่ วิธีใช้งาน อันดับแรกแมกกาซีนในคู่มือบรรจุ สิบเจ็ด นัดนะครับแจ้งว่า สิบเจ็ด นัดนะฮะแต่ลองใส่จริงๆแล้วแม็กมันจะ ค่อนข้างแข็งนะฮะ แข็งมากอันนี้เป็นกระสุน เก้า มม พี เอ เค นะครับ นี่นะครับหัวหัวปลอกกระสุนก็จะเป็นแบบนี้เวลายิงไปก็ไม่มี หัวกระสุนออกไปนะครับมันก็ พลาสติกก็จะบานออกแค่นั้นเอง บรรจุกระสุนนะครับเอาจานท้ายมาวางไว้ตรงร่องกว้างๆนี้นะฮะนี่ ใส่เข้าไปแล้วก็กดนะฮะ บรรจุกระสุนนะ เสร็จแล้วก็เอาแมกกาซีนใส่เข้าไปในตัวปืนนะฮะดึงสไลด์ถอยหลัง ปล่อยสไลด์เป็นการป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงเช็คมีกระสุนนะครับ เหนี่ยวไกก็ยิงได้เลยถ้าไม่ยังไม่ยิงก็เข้า safe นี่ นะครับเวลายิงเหนี่ยวไกยิงแล้ว สไลด์จะถอยหลังขอล้างปลอกตรงนี้จะเกี่ยวกระสุนออกมาแบบนี้นะครับนี่ นี่ ประมาณนี้นะฮะอ่ะ หน้าสุดท้ายสไลด์ก็จะค้างแบบนี้นะครับผม ทีนี้ถ้าจะยิงต่อก็ทวนวิธีเดิมนะครับ ถ้า ไม่ยิงแล้วก็เก็บ นะครับเคลียร์ปืนเช็ค หันปืนไปในทางที่ปลอดภัยแล้วก็เหนี่ยวไก นี่คือวิธีการเก็บปืนนะครับ หลังจากยิง ก็ต้องถอดล้างทำความสะอาดบ้างนะครับถ้ายิงไม่มากก็ค้างสไลด์ ค้างสไลด์แล้วก็ฉีดสเปรย์นี่นะฮะสเปรย์ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้หอม <laughs> ฉีดเข้าไปข้างในแล้วก็แปรงปัด แค่นี้ก็พอก็ได้นะครับถ้ายิงไม่เยอะเนาะแม็กสองแม็กอย่างนี้แต่ถ้ายิง ยิงเยอะ คือมัน เยอะแล้วเขม่ามัน ชักจะ มีมากยิงสักกล่องอย่างนี้นะครับกล่องสองกล่อง ก็ถอดล้างทำความสะอาดบ้างนานๆทีก็ได้นะครับโดยการอันดับแรกปลดแม็กก่อนนะครับ เคลียร์กระสุนเช็คไม่มีกระสุนนะครับ ดึงคันตรงนี้ลงมาบิดลงมานะครับแล้วก็ เอานิ้วนะงัดออกมาเลยนะครับนี่ ถอดไม่ยุ่งยากนะครับดึงสไลด์ถอยหลังยกขึ้น ผ่อนแรงไปด้านหน้านะฮะ ชิ้นส่วนมีแค่นี้ สามสี่ ชิ้นนะครับ นี่ เวลาถอดออกมาแล้วก็ใช้สเปรย์ นี่นะครับน้ำมันล้างฉีดให้ทั่วแล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆก็ได้นะครับปัด พวกคราบ เขม่าคราบฝุ่นอะไรออกให้หมดนะครับชิ้นส่วนก็ถอดแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องไปถอดมาก ทุกชิ้นส่วนขนาดนั้นนะครับวิธีถอดล้างก็ถอดแค่นี้ก็พอนะครับ นี่ ก็จะมีสไลด์นี่เราก็ฉีดเลย ฉีดให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็ใช้แปรงปัด แปรงขัดถูออกผ้าเช็ดแค่นั้นเองนะครับวัสดุแบลงกันทุกชนิดนะครับมันมีกฎ ควบคุมไว้อยู่ห้ามคือไม่ให้ใช้เหล็กล้วนเหมือนปืนจริงนะฮะ นี่ให้ใช้ในส่วนที่รับแรงดันในรังเพลิงอย่างเช่นโม่หรือ ตรงรังเพลิงตรงส่วนนี้นะครับ ให้มีชิ้นส่วนเป็นเหล็กได้แต่ไม่ทั้งหมดนะครับผมจะ อันนี้คือแม่เหล็กนะครับเช็คให้ดูว่าอ่านี่ตรงนี้ลำกล้อง เป็นเหล็กนะครับแม่เหล็กดูติดเนาะ อ่า ตรงนี้ก็แม่เหล็กดูติดนะฮะ ขอล้าง อ่า ejector ตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะ นกสับไม่ใช่ แต่มีเหล็กข้างในตรงนี้นะฮะนกสับ ประมาณนี้นี่คันค้างคันปลดก็เป็นเหล็กนะฮะดูดติดแน่นมากเลย ปุ่มปลดแม็กไม่ใช่ ก็ ประมาณนี้อ่าตัวบูทนี่ก็เป็นโลหะผสมนะครับ สปริง guide rod มันแน่นอนอยู่แล้วสปริงก็ต้องเป็นเหล็กนะครับ สไลด์ขอล้างปอกตัวนี้เป็นเหล็กนะครับนี่ ปุ่ม safe ก็เป็นเหล็กนะครับ แต่โครงนี่จะเป็นโลโลหะผสมนะครับแม่เหล็กไม่ติดนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีประกอบกับหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกให้เอาบูทตัวนี้กับสปริง guide rod ใส่เข้าไปด้วยกัน แล้วก็เอาขึ้นในลักษณะนี้นะฮะใส่เข้าไปในโครงปืนแบบนี้ นี่มันจะเข้าล็อกอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เอาสไลด์มาครอบเลยครอบสปริง ส่วนวิธีเดิมนั่นเองนะครับ อีกนิดนึง ถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆไปเหนี่ยวไก นี่อย่างนี้ จะใส่สไลด์ไม่ได้นะครับ จะประกอบปืนไม่ได้นะครับ ถ้าไกอยู่ในลักษณะนี้ต้องง้างออกก่อนนะครับง้าง ให้นกง้างก่อนนะครับ ถึงจะใส่สไลด์เข้าไปได้นะครับ เป็นเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ นี่ทีนี้ สลักล็อกจะมีติ่งตรงปลายนี้นะฮะ ให้เอาติ่งเสียบเข้าไปในรูอย่างนี้นะฮะ แล้วก็บิด นี่ บิดให้เข้าล็อกนี่คือเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเช็ค magazine magazine เป็นเหล็กนะฮะ ลิ้นแม็กเป็นพลาสติกนะครับ มีเพื่อนๆบางคนถามขนาดน้ำหนักผมก็จะเพิ่มเติมในคลิปด้วยนะครับ ปกติสไตล์ผมก็ <laughs> ที่ผ่านๆมาไม่ค่อยชั่งน้ำหนักแล้วก็ไม่ค่อยวัดนะครับแต่มีเพื่อนๆบางคน สอบถามมาผมก็จะปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้นนะครับ ตัวปืนผมวัดคร่าวๆนะครับนี่ตั้งแต่ปลายลำกล้อง จนถึง ตรงท้ายนี่ก็เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนสูงก็ ห้านิ้วครึ่งนะฮะความหนาก็ ประมาณ หนึ่งนิ้วนิดๆหนึ่งนิ้ว กว่าๆนี่นะครับ เทียบกับมือผมก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนน้ำหนักปืน ตาชั่งดิจิตอลผม เสียนะครับก็เอาตัวนี้เลย นี่นะฮะ ก็น้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ หก เจ็ด แปด เก้าขีด กว่าๆนะครับ ก็เกือบกิโลนะครับ น้ำหนักปืนเปล่าคือแบงก์กันไม่มีหัวกระสุนนะครับ กระสุนปืน ที่มันหนักๆนี่ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู กระสุนปืนจริงที่มันหนักๆมันหนักตรงนี้นะครับตรงหัวกระสุนแต่แบงก์กันไม่มีหัวกระสุน มัน น้ำหนักนี่จะเบามากจะมาเทียบกันไม่ได้เลยนะครับก็คือถึงจะใส่เต็มแม็กสิบเจ็ดนัดน้ำหนักก็ไม่เพิ่มเท่าไหร่นะครับน้ำหนักปืนเนาะ อันนี้พูดให้ฟังนะครับ อ่ะถ้าใครสนใจก็ทักข้อความเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้ง ช่องทางติดต่อไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ หลังจากนี้ก็ไปยิงเทสกันนะฮะ ทดสอบดูว่าจะเป็นยังไง สำหรับ SUR เอ็ม เก้า กระบอกนี้นะครับ ไปครับ ผมยิงทดสอบ blank gun SUR เอ็ม เก้า นะครับ